นี่เห็นหน้าร้านอาหารเราขายดีเนาะ ใช่แล้วครับร้านอาหารเราขายดี สวัสดีครับพบกับช่องบอลโลสครับนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมมา restaurant นะครับใครๆก็น่าจะรู้แล้วว่ามันอยู่ในเกม Roblox นะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาทำร้านอาหารสุดหรูกันนะครับ นี่ครับก็คือสีได้นะครับ ผมทำไปก่อนแล้วนี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารนะครับ นี่ครับจะมีอยู่หลาย ทำอาหารเลยนี่ครับ จะมีอยู่2ชั้นนะครับ นี่เลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะมีพนักงานกับเชฟก่อนนะครับ เรามีพนักงานหลายคนอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10นี่ครับอันนี้จะมีสัก10คนได้มั้งเดี๋ยวลองนับใหม่อีกครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มี43คนนะครับ แล้วก็คุกก็1 2 3 4 5 6 7 8 9มีแค่9คนนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ใช้ Robux นะ ผมมี Robux แค่1 Robux จริงผมมีแค่1 Robux นี่ครับส่วนอื่นก็จะเป็นโต๊ะนะครับ และต่อไปเนี่ยจะเป็นที่ทานนะครับ นี่ ก็คือถ้าเป็นเลเวล1มันจะเป็นแซนด์วิชเบอร์เกอร์ พิซซ่า ทาโก้ นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สปาเกตตี้เหรอ ผมไม่รู้จักนะ แต่ถ้าใครรู้จักช่วยบอกด้วย มีหลายอย่างเลยครับ พูดไม่หมดแน่เรา นี่ครับ ใครๆที่เห็นก็ต้องอยากกินละสิครับ นี่ครับ ผมอยากกินนั่นแหละผมหิวมากเลย น้ำลายไหลเฟ้อไหม นี่ครับ ก็คือในเกมนี้เนี่ยมันจะมีวันหนึ่งครับ ที่ซานต้าจะเข้ามาในร้านอาหารเมื่อตะกี้นี้ก่อนผมจะถ่ายเนี่ยซานต้ามาร้านอาหารผมนะครับ ผมได้เงินมา 38,745 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกร้านอาหารกันนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรสักอย่าง ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็ค่อยมาดูกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นร้านอาหารด้านนอกของผมนะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ร้านอาหารและพูดผิดนะครับ จะเป็นช็อปนะครับ ก็ให้เราไปซื้อของทำครัวอะไรแบบนี้นะครับ ที่เราจะซื้อก่อน โอเค เราก็จะซื้อโต๊ะอีกนะครับ โต๊ะอยู่ไหนเนาะ นี่ดีกว่า โอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเมื่อสักครู่ผมก็ตัดคลิปไปนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไปทำธุระส่วนตัวสักหน่อย โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำชั้น3กันนะครับ นะครับชั้น3 24,000นะครับ ซื้อเลย ซื้อแล้วนะครับ เราเหลือเงิน 10,000นะครับ ก็ยังมีเงินพอใช้อยู่นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้โต๊ะนะครับ ไม่ใช่ใช้โต๊ะที่ โอเค เราก็จะวาง มีชั้น3อีกนะครับ วาง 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 งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมทำจบก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนผมทำจบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสรุปผมทำได้แค่นี้ครับ ที่เหลือมันไม่พอนะครับ มันไม่พอครับ ผมทำได้แค่นี้ครับ มันไม่พอนะครับ ผมทำได้แค่นี้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมทำได้แค่นี้ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาซื้อของเพิ่มเอ้า วางผิดซะงั้น นี่จะค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับ นี่ครับเราก็ได้มาแค่3โต๊ะนะครับ อันนี้ครับมีคนเข้ามาชั้น3นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกกันนะครับ นี่ครับ เพิ่มเป็น3ชั้นแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดูของคนอื่นกันก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้าง โอ้สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้าง ช่วงอะไรเนี่ย โอ้ มีคนมาแค่749โหสงสาร ไหนดูสิครัวจัดเป็นระเบียบไหมเนี่ย อ้าวซานต้ามาด้วย โอ้โห ว้าว ก็จัดได้ดีนะครับ เราจะไปมีแค่ชั้นเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของคนอื่นอีกคนกันนะครับ อันนี้ครับ อ๋อ โหมีคนมาแค่หนึ่งคนโอ้ย มีคนมาแค่ ทำไมมันถึงมีแค่ นี่ครับของคนอื่นครับ อ๋อสงสัยว่าอันนี้เขาเพิ่งเริ่มต้นนะครับน่าจะเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวไปดู เขากันก่อน คนกันก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ต้องรอดูก่อน นี่ชื่ออะไร หลอดเจฟโปรแกรมเมอร์โอ้ ชื่อมาแรงเนี่ยโอ้โห คนมาเยอะเกือบเท่าผมแล้ว ของผมก็ 4,000 เหมือนกัน ว้าว โอเคว้าว โอ้โห แบบนี้เลยสับสนมาเนี่ย อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะครับโอ้โห แค่ชั้นหนึ่งจะกระตุกตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ชั้นสองโอ้โห สอง มาดูชั้นสาม ว้าวโหตาลายแล้วครับผมเนี่ยผมตาลายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห จัดเป็นอย่างนี้โอ้ ออกไปข้างนอกกันนะครับ Tiger Thai Restaurant นะครับ Tiger Thai 4568โอเค กันครับ ผมยังงงว่าปรับแต่งงานยังไง นะครับ กลับไปที่ร้านอาหารของเรากันนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารของผมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีแค่2ชั้นนะครับ แต่จริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้จัดแบบนี้นะ ข้อเสียคือก็คือผมเพิ่งเล่นครั้งแรก ก็คือตอนผมเล่นเนี่ย มันจะมีคำว่า voice flow เนี่ย ก็คือมันจะมีคำนี้ ภายคือทำความสะอาดนะครับ เนี่ยถ้าผมกดไปแล้วเนี่ยมัน จะเคลียร์ทุกอย่างหมดเลยครับทุกอย่างมันจะไม่มีหมดเลยครับ อันนี้ชั้น2ครับผมไม่อยากเคลียร์ชั้น2อีก ตอนนั้นผมเข็ดมากเลย นี่เรายังมี1หน่วยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ของว่าในร้านอาหารของเรา โอ้เนี่ยมีคนมากี่คนกันนะครับ โอ้โห เชิญตามสบายครับเชิญตามสบายครับในวันนี้พี่ผมขอปิดร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องปิดร้านนะครับ เราต้องปิดร้านก่อน ไปดูกันนะครับ อ๋อ โอ้โห 5,000 และ มี 5,000 คนนะครับ เราไปดูข้างบนกันนะครับ ชั้น3เคลียร์หมดแล้ว ชั้น2ยัง อ๋อเคลียร์แล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้เก็บก่อนนะครับ เป็นไงกันมั่งครับสำหรับวันนี้ สำหรับตอนที่ผมได้ไป ทัวร์ร้านอาหารใน My Restaurant ใน Roblox นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับวันนี้การทำร้านอาหารของผม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แค่พูดมันจะง่ายแต่ ถ้าลองทำแล้วมันจะยากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอ
I don't wanna know 下手な真実なら I don't wanna know 知らないくらいがいいのに Why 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 気づけば I came too far 止まらない感じるこの予感は The new beginning 未知の領域今を切り開くんだ I gotta believe そっと行きたい行きたい高鳴る行きたい行きたい心が導くあの場所へ。
駆け抜けてくだけ。 I'm on a mission right now. I'm on a mission right now. Excite excite 答えはこの手の中進むべき life 生きてくだけ。 You don't wanna know 夢見ることに You don't wanna know 傷が増えてくのは Why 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 気づけば No one's around 神が返したった一つの Triumph. Hey, what's the purpose? 的な鮮やかに超えていくよ。 I gotta believe, I gotta believe, I gotta believe, I gotta believe. そっと excite excite 高鳴る Excite excite 心が導くあの。